สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการชมการให้กำลังใจ หรืออวยพรเป็นภาษาสวีเดน เวลาที่เราจะเขียนคำชมคำให้กำลังใจหรืออวยพร เรามักจะเขียนคำกลุ่มคำหรือประโยคที่เราต้องการใช้เสร็จแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจหรือเครื่องหมายอุทาน แต่เวลาเราพูดเราก็จะเน้นเสียงในการชมนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของการที่เราต้องการชมให้ดูมีน้ำหนักหรือเพิ่มระดับของคำชมให้มันมากขึ้นกว่าปกติ เราก็สามารถเพิ่มด้วยการใช้คำว่า så jätte mycket หรือ vad พร้อมแล้วเรามาเริ่มดูกันที่คำแรกเลยค่ะ คำนี้เป็นคำที่ทุกคนต้องรู้จักและเคยได้ยิน นั่นก็คือคำว่าดี Bra bra ถ้าเราต้องการชมคำว่าดี แต่ว่าเราต้องการเพิ่มน้ำหนักของคำชมขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า så bra så bra ดีจังเลย คำต่อมา คำว่า สวยงามหรือดีงาม fin fin แปลว่าสวยงามหรือดีงามหรือสวย สวยงามในที่นี้ก็อาจจะเป็นการกระทำที่สวยงามดีงาม หรือว่ารูปร่างหน้าตาที่สวยงาม ลักษณะภายนอกที่มองเห็นสวยงามก็ได้นะคะ ถ้าเราต้องการเพิ่มน้ำหนักของความสวยงาม ความดีงาม เราก็อาจจะเติมคำว่า jätte ที่หน้าคำก็จะได้ jättefin jättefin สวยมาก ถ้าสิ่งที่เราชมว่าสวยเนี่ยเป็นพหูพจน์ก็คือมีสองชิ้นสองอันสองหน่วยสองคน เราก็จะต้องเปลี่ยนคำว่า fin เป็น fina jättefina jättefina ถ้าสิ่งที่เราต้องการชมเป็นนาม ett เราก็จะต้องเติม t ที่ท้ายคำว่า fin เราก็จะได้ fint fint คำต่อมาเก่ง duktig duktig ถ้าต้องการบอกว่าเก่งมาก mycket duktig mycket duktig น่ารัก gullig gullig น่ารักจัง vad gullig vad gullig ถ้าสิ่งที่ชมเป็นนาม ett gulligt gulligt อร่อยจัง หรืออร่อยจังเลย Så gott. Så gott. เธอใจดีจังเลย Vad snäll du är. Vad snäll du är. หรือ Du är så snäll. Du är så snäll. พูดได้สวยงาม หรือเป็นคำพูดที่สวยงามก็คือพูดได้ดี Fint sagt. Fint sagt. เป็นการตัดสินใจที่ฉลาด Klokt beslut. Klokt beslut. คิดได้ดี หรือเป็นความคิดที่ดี Bra tänkt. Bra tänkt. ต่อมามาถึงคำหลายๆคำนะคะ ที่มีหน้าตาแตกต่างกัน ทุกคำที่จะกล่าวดังต่อไปนี้ แปลว่า ดีมาก หรือสุดยอด หรือดีเยี่ยม หรือดีเลิศ หรือยอดเยี่ยมก็ได้นะคะ Jättebra. Jättebra. ดีมาก Mycket bra. Mycket bra. ดีมาก Superbra. Superbra. Toppen. Toppen. Kanon. Kanon. Fantastiskt. Fantastiskt. Härligt. Härligt. Underbart. Underbart. อบอุ่นน่าอยู่จังเลย Vad mysigt. Vad mysigt. อาหารอร่อยมาก Jättegod mat. Jättegod mat. ช่างเป็นวันที่ดีเยี่ยม Vilken härlig dag. Vilken härlig dag. ขอให้สนุกนะ Ha roligt. Ha roligt. หายไวๆนะ Krya på dig. Krya på dig. ขับระวังนะ Kör försiktigt. Kör försiktigt. จงผ่อนคลาย Slappna av. Slappna av. ระมัดระวังนะ Var försiktig. Var försiktig. จงทำในแบบของคุณ Gör din grej. Gör din grej. จงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง Tro på dig själv. Tro på dig själv. คุณดีพอ Du duger. Du duger. คุณดีที่สุด Du är bäst. Du är bäst.
คิดถึงคุณนะ Tänker på dig. Tänker på dig. หรือ Saknar dig. Saknar dig. อย่ายอมแพ้ หรืออย่าล้มเลิกความตั้งใจ Ge inte upp. Ge inte upp. ดูแลตัวเองนะ Sköt om dig. Sköt om dig. หรือ Ta hand om dig. Ta hand om dig. จงทำในสิ่งที่รู้สึกใช่สำหรับคุณ Gör det som känns rätt för dig. Gör det som känns rätt för dig. จงยืนหยัดเพื่อตัวคุณเอง Stå på dig. Stå på dig. จงเข้มแข็ง Var stark. Var stark. คิดดีๆ Tänk noga. Tänk noga. ฉันเป็นห่วงคุณ Jag bryr mig om dig. Jag bryr mig om dig. คุณไว้ใจฉันได้ Du kan lita på mig. Du kan lita på mig. ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ Jag finns här för dig. Jag finns här för dig. ฉันอยู่ข้างคุณ Jag står på din sida. Jag står på din sida. คุณมีฉัน Du har mig. Du har mig. คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว Du är inte ensam. Du är inte ensam. คุณคือนางฟ้าคนหนึ่ง Du är en ängel. Du är en ängel. ฉันภูมิใจในตัวคุณ Jag är stolt över dig. Jag är stolt över dig. จงภูมิใจในตัวคุณเอง Var stolt över dig själv. Var stolt över dig själv. จงสู้ต่อไป Fortsätt kämpa. Fortsätt kämpa. โชคดี Lycka till. Lycka till. ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ชมให้กำลังใจอวยพรเป็นภาษาสวีเดนด้วยคำกลุ่มคำและประโยคง่ายๆ ที่มักจะได้ยินบ่อยๆในชีวิตประจำวันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ